เก้าอี้เขาหักอีกโต๊ะเสริม ออกตรงเนี้ยนะเลนนิ่มซี่เสงไฟแดงเลี้ยวขวา เออ ถึงยังวะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เออเอออู้หูยรวยเอ้ย ตัดเลยเธอ
แม่ก็ไม่ใช่ว่าแม่จะรักนะรวย
โอ้ยออนแม่เหรอออนแม่เหรอครับ น้อยไปป่ะเธอ คนรอเยอะไง ป้ายเนี่ย ป้ายส้มในตำนาน ขายมาแล้วกว่า 88 ปี ไม่เชื่อลอง ติดใจทุกคน ป้ายส้มในตำนานจากคุณพี่จ๋า เออ เอามา พี่แม่มา ดึงมา ทีละตัว
สวยจังเลย
อุ้ยดูสีสิเธอเอ้ย ป้ายนี้ป้ายเดียวเลยมีเอวยางยืด ให้ลุ้น ลีอุ้ยคาโก้ด้วยนะเธอ
เขาก็กำลังจะมาแล้วนะ แต่งตัวอะไรนะเขาเรียก
เด็กช่างเหรอ
ไม่ใช่ยุคอะไรนะ
ยกอะไร
เก้าศูนย์เหรอ
อุ้ยดูดิเห็นไหมป้ายเดียวมีเอวยางยืด
นี
อุ้ยไปห้อยอีก่แล้ว
คาโก้แล้วก็เสื้อเอวลอยไงเธอ
ถ้าไทยยังเหรอ
สี่ห้าส่วนผ้าแม่บ้านนะจ๊ะคาปิผ้า เบอร์หนึ่ง รุ่นนี้เบอร์หนึ่ง
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าให้ฉันหน่อย
อ๋อ
ช่วยเก็บผ้าอื้อหือ
รู้มาเลยเนี่ย
แค่หึงขึ้นมายังไม่ตรงคีย์เลย
สมัย สมัยที่เราเป็นสาวอะเหรอ
สมัยที่เราเออเด็ก
วันนี้เราก็เป็นสาวนะ
เลย
ๆใช่เราเพิ่งแบบสาวแรกแย้ม
อื้อหือ
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
สวยเหมือนเดิมลูกค้า ป้ายส้มของเราไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ใช่จ้ะ ใครเอาไปนะคะ มีกำไรแน่นอนจากสำหรับป้ายป้ายไหนซื้อเลยซื้อเยอะลดอีก ซื้อเลยซื้อเลยทำอะไรเนี่ย
ขนาดเราโปรให้นะเนี่ย
ปกติอะราคาเนี้ยต้องซื้อถึงสิบกระสอบนะคะ
เศรษฐกิจแบบนี้ลูกค้าเอ้ยเอาไปช่วยๆกัน ป้ายห้อยเยอะเลยลูกค้า ผ้าสะอาดอยู่แล้วเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากรุ่นนี้ ตัวนี้รีอีกแล้วสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใยนะคะ
อือหือ มาเป็นกรอน
อุ้ยแบรนด์แบรนด์ก็ออกนะลูกค้า ไซส์แบบ ไซส์แม่บ้านบ้านเรานี่แหละ ป้ายห้อยอีกแกป้ายห้อยแบบ เอาไปขายกันแบบ เป็นงานแบบโละโละสต็อกนะลูกค้า บางตัวไม่ได้ใส่เออเธอ ลูกชายฉันออกมาแล้ว ปากน่ารักมากเลย ใครรับ <coughs> สองพันห้า ได้ทุกตัวนะ
ฟรีด้วยนะจ๊ะ
ป้ายห้อยอีกแล้ว สีสดผ้าดีเหมือนเดิมจ้า ของเพิ่งลงนะ ลูกค้ารุ่นนี้
สดๆ เลยจ้ะสดๆ
ล็อตใหม่เพิ่งลงเลยค่ะ
ป้ายนี้ติดใจทุกคน
มีแบบ เนาะ มีเอวยืดเอวกระดุมค้ากันนะคะสำหรับป้ายนี้ หลากหลายลูกค้าตัวนี้โคลัมเบียมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยแหละ
ใช่ มีความหลากหลายนะคะ
ใครอยากสั่ง สั่งได้ตลอดรุ่นนี้ขายทั้งปีทั้งชาติ
เธอ วันวานยังหวานอยู่
อ่า
อื้อหือแบบนี้เลยเหรอ
จริง อันนี้
แพทยังไม่บอกว่ายังยังไม่เคยเลยนะ
ยัง ยังไม่เคยสัมผัสแพทบอก
ปีนี้
นั่นน่ะดิ
ใกล้ละแพท
ไม่แต่โจ้คงผอมนะดูเถอะวิ่งเข้าอะไรเงี้ยเออ
เธอวิ่งดิ
เออ เอวิ่งดิเอ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกข้าวไม่ได้กินอย่างเงี้ยเออ
ไม่ได้กิน
อืม อ๋อผอมใช่ปะ
เออ
ถ้าเธอไม่ได้กิน
แต่ฉันเชื่อว่าเธอต้องหาเวลากินจนได้แหละ
ก็คิดก่อนขึ้นไปไง
ฉันเห็นเธอกินตลอดเลย
เจ๊บอกว่า มีขนมนะแบบไปก่อนดีกว่า
นี่
แปลกแปลนมาก
เนาะ
อืม
คือเป็นอย่างนี้
ยาว
ตลอดเลยอะ่ะ ฉันจะหายนี่ไงที่ลูกค้า
เกตก็มานะเธอ
อู้มาเกตด้วย เดี๋ยวสาวว่าโกหกนี่ปังมากสั่งอีกสองเห็นไหมป้ายส้มไม่ได้หลอกนะจริงๆ
ขายดีตลอดอะไม่เคยแบบว่า
ไม่ทำให้ผิดหวังนะป้ายเนี่ย
อืมไม่เคยแผ่วอะรุ่นนี้ เป็นของที่ขายดีแบบได้ตลอด
ตลอดทุกวันจะต้องออกสำหรับป้ายนี้
ป้ายห้อย ใช่
เอานี่ไงนี่ไง
ไม่เคยที่จะแบบ
เป็นไงสิบกระสอบได้ราคาพิเศษนะคะ เธอนี่ไง
อืม ป้ายห้อยอีกแล้วอืม
ฉันบอกแล้วจริง ๆ ป้ายเนี้ย
ใต้นี้ไม่ต้องพูดเยอะ มี FC เยอะ
มีกี่ตัวครับอืมน้องมก
ร้อยสี่สิบตัวบวกลบลูกค้าจ้ะ
เออ ขายดีพี่จ๊ะ สมัยก่อนทั้งหมาทั้งคนตัวผอมหมดเลย
อื้อหือรถถังก็ไม่ใช่เล่นนะตอนนี้
เออ
ร้อยสี่สิบมันต้นทุนสิบกว่าบาทลูกค้า
ต้นทุนไม่แพงคุณพี่
ห้าบาทปะ รุ่นเนี้ยมันจะขายง่ายนะ
เธอเคยเห็นมะลิยัง
อืม
นี่ตัวเนี้ยคือมะลิ
อุ้ย
ที่มีถุงเท้าอ่ะ
เออ
ขายง่ายแบบ
เออ น่ารักนะ
อืม
ลีกแล้ว อืม
ใครจะรับนะคุณพี่สั่งเลยไม่มีผิดหวังนะคะสำหรับรีวิวแค่ส่งฟรีให้ด้วยค่ะ
ลี
แต่สีมันสวย
อยากเห็นมุกสมัยก่อนบ้านเนี่ยผอมๆ
นี่คือผอมเหรอ
อืมเนี่ย
ตอนนี้ผอมใช่ปะ
ผอมดีดูดิ ดูหุ่นดิ
นี่เธอฉันเคยผอมกว่านั้นอีกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเอากางเกงยีนตัวนั้นมาให้ดู ว่าฉันใส่มันเข้าไปได้ยังไงไอ้แค่ยังใส่ไม่ได้เลยอะ
แล้วอันนี้ รู้ได้ไง ฉันใส่ไม่ได้
เออเดี๋ยวจะให้ดู
ไม่ เบน เบน เบนกับรถถังในอนาคต
ไปลูกค้า
อู้ยไปยังอยู่จ้า
ว่าไปช่วยใคร
โอ้ยป้ายเธอป้ายเยอะมากเลยว่ะ
ไม่เป็นพวงเลยเธอทางเนี้ย
โอ
เออ้
ย
ฉันเอาขอป้ายใหญ่ๆแล้วกัน
ปังไม่ไหวปังไม่ไหว
ให้ถ่ายทั้งหมดคงแบบไม่ไหวอะ่ะอุ้ยกระสอบนี้ป้ายห้อยเยอะมากนะ
ตรงเนี้ย
คือก็เพิ่งลงอ่ะ
ใครสาวกกางเกงแม่บ้าน
อืม
เอาเลยจ้า
ใครรอให้รีวิวอยู่นะคุณพี่รอไม่ได้แล้วเกินต้าน
ปังนะ ปังนะ ลูกนี้ป้ายแบบติดมาแบบเหมือนงานโละมา
เยอะแยะเลยเนาะป้าเยอะแยะเลยนะ
เออ ใช่ใช่มันโละสต็อกมาแน่เลยเนี่ยล็อตใหม่เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าลงใหม่ ๆเขาก็จะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่
นี่ดูป้าดิบ เอวยังยืดปนน่ารักมากเลยเอวยังยืดอ่ะ ขายดีนะพี่ไซส์กำลังขายด้วย ประมาณสามสิบถึงสามสิบแปดบวกลบนะคะ
ใคร
ใครรับรีวิวส่งฟรี
เออ
อู้แต่ป้ายนี้ลูกอีอีลูกนี้ป้ายเยอะนะ ดูดิ
เนี่ย
ป้ายอีกแล
เหมือนงาน้โละมา
วลดสต็อกออกมาเลยจ้า
ลีกแล้ว ลีก็เยอะแล้วนะลูกค้า
อุ้ ยลีละป้ายด้วยเธอเอ๋ย
เออ รีได้เยอะแล้วนะสำหรับใครที่ชอบ
มาเลยมาเลย
บางคนบอกรีพี่ขายได้เป็นร้อย ตัวธรรมดาพี่ขายห้าสิบ
เออ เห็นไหม
นะก็ยังดีไงลูกค้านี่แก๊ป
สีขาวเอ็นยังอยู่เลยอ่ะ
แก๊ป
อื้อหือนั่นไง
อืม
เธอ
อุ้
โอ้โหขาวคือขาวแบบ
ย
นี่มันมีเอ็น
อืม
ขาวผ่องเป็นยองใยอะโคลัมเบียป้ายห้อยอีกแล้ว
โคลัมเบียก็ได้ราคานะ
ผ้ามันดีพี่จ๋าผ้ามันดี
แบรนด์มันดัง
เออ
เป็นที่แบบรู้จักของคน
อู้ดูดิ คนที่ขายแบบนี้รู้จักเยอะ
ใช่ ใครมาชมย้อนหลังสั่งกันเข้ามาได้เลยจ้ะ ของลงใหม่มีของเยอะมาก
ลงใหม่เพียบเพียบป้ายนี้นะ คนแบบ รอกันเยอะ
สต็อกเยอะ ซื้อเยอะ
ลอฟค่ะลอฟ
ให้ราคาส่งไปเลย
เราก็ว่าทำไมเรา
อืม
ไม่เปิดพัดลมอ่ะเธอ
ใครปิดพัดลมอ่ะ
เออ
ใครทำร้ายฉันขนาดนี้เธอดู
อืม ฉันก็ยังคิดว่าทำไมฉันร้อน
แพทอาบน้ำเถอะ ไปเปิดสิเธอ
แก๊ปค่ะ
แก๊ป
ดูสิ แก๊ปก็เยอะนะเนี่ย
ยังไม่วายที่จะอื้อหือ ป้าย
เฮ้ยแล้วตอนแรกเราก็เปิดกันแล้วนะ
เออ
แล้วใครไปปิดอ่ะ
ใครวะ
ใครไปปิดพัดลมฉัน
ตอนที่ถ่ายรูปหรือเปล่า เออถ้าตอนที่ถ่ายรูป
ใครรับแจ้งมานะจ๊ะ
ส่งฟรีนะจ๊ะพี่สำหรับรีวิวนะคะ
เปิดรีวิวกันให้ดูแบบสด
สดสดๆ ให้ดูทุกตัว ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเลยนะจ๊ะ
ๆ ใครขายรุ่นนี้รวยกันไปหลายคนแล้วนะคะ
รวยจริงๆคุณพี่
เนี่ยสีดำแบบเนี้ยนะ ใส่ทำงานนะพี่นะ พนักงานออฟฟงออฟฟิศใส่ห้าส่วนเนาะแล้วก็ใส่พวกรองเท้าคัชชูอะเนาะดูดีมีสกุลนะคะ ใส่สวยเลย
แม่บ้านชอบใครขายตลาดชงตลาดเช้าอ่ะคุณพี่จัดได้เลยนะ
อืม ใช่ได้แบบหลากหลายเลยนะ ป้ายห้อย
ก็ยังมีลีในนี้ในนี้
มีเสียงเหมือนคนคุยกัน
เออ ฉันก็ได้ยินเสียงคุยกันเว้ย
แล้วฉันก็คิดแต่มันเป็นเสียงคนในนี้
เหรอ
อืม
ในลำโพงเหรอ
อืม
นี่
เธอได้ยินเป็นเสียงผู้ชายเหรอ
ใช่ใช่เสียงผู้ชายพูดอะลีเธอ
วีแบนก็มาอยู่นะคุณพี่
ลี นั่นไง เสียงพี่เจนนี่แหละ
ทำไมอ่ะ
อะไร ไม่คือตอนเนี้ย ไม่มีคิวเหรอ ฮะ
ไม่รับจอง
ไม่ใช่ไม่มีคิวเหรอ ไม่คือร้านว่างเหรอ อ๋อ
อ๋อ
โต๊ะว่างอ๋อ
โอเค โอเค
นึกว่าแบบว่าไม่มี นึกว่าไม่ให้ไม่ให้รับคิว
นึกว่าเต็มโอเค
ป้ายห้อย
โอเค
โอเค โอเค
ประมาณหกโมงนะแต่ขอจองคิวประมาณหกโมงได้ไหมเขาบอกไม่ได้ไม่ให้จอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป
อ๋อนี่ไงได้ยินเสียงคนคุยฉันก็
เนี่ยเราเสร็จแล้วเนี่ย
อืม อืม
ลูกค้าดูป้ายค่ะ
ถูป้ายเป็นพวงอะ่ะ
โอ้โหยโอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่คือที่ใส่ใส่กระสอบไปก็ป้ายทั้งนั้นเลยเธอ
ป้ายทั้งนั้นค่ะคือ
คุณพี่ป้ายอย่างบึ้มมา
อันนี้ไม่ใช่ตัวที่นี่นะ ตัวที่แบบยังจะเอาลอง
โอ้โห โอ้โห ไม่รวมกับตัวที่ใส่ในกระสอบนะจ๊ะ ใครบอกเลย ใครบอกเลยวะบอกเลยว่าป้ายแบบ
ถ้าดูดิตัวที่บีลีอ่ะ
บอกเองนี่แหละ
แน่น ป้ายแน่น โอ้โหย
ตัวที่เป็นลีอ่ะ
พี่ คือป้ายอะเห็นกันสดๆเลยนะ ป้ายคือปังอะป้ายคือเยอะไม่ไหวเดียโทรบอกเบนซ์รีบกลับมาเลย
โอ้โห อะไรวะเนี่ย แพทต้องเอาขึ้นไปอีก
พี่เจนโทรบอกเบนซ์ว่ารีบกลับมาเลย
อืม ไม่พอแล้วเนี่ย
โอ้โห
เกตก็มีโคลัมบงโคลัมเบีย
แบรนด์ แบรนด์ฉันไม่ ฉันตกใจแบรนด์นะ แต่ฉันตกใจป้ายมากกว่าทำไมมันได้เยอะจังเลยวะ
อืม มันล็อตแบบล็อตล็อตลงใหม่ๆเป็นอย่างนี้แหละ
ล็อต ล็อตลงใหม่นะ โอ้โห ยังยังโอ้โห ดูป้ายดิ
เนี่ยมีแก๊ป
เบอเริ่มเพิ่มเลยอะเธอ เกตแก๊ปอุ้ยคุณพระ
แก๊ปก็เยอะนะ
คุณพระ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
ป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่ป้ายโต
ป้าห้ามา
ใครรับรีวิว
สองตัวนี้น่ารักว่ะ
2,500 บาทนะคะ โปรโมชั่น 2,500 ไม่พอส่งฟรีอีก
ใครมาชมย้อนหลังก็
ป๊าบแต่จริงๆก็คือลูกค้า F ย้อนหลังเยอะนะคะสำหรับงานรุ่นนี้
อืม
บางคนน่ะลูกค้าแค่ส่วนใหญ่เขาขายตามตลาดอะค่ะพี่
เนี่ย
เขาจะมาดูย้อนหลังกัน แล้วแต่บางคนก็ไม่เตือน
โห ดูดิ สวยไม่ไหวจ้า
ปังไม่ไหว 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 โอ้พี่ดูป้าย ป้ายคือเยอะไม่ไหวจ้าอื้อหือป้าย ป้ายคือห้อย ป้ายคือเยอะไม่ไหว ใครรับนะคะ 2,500 บาท พวกนี้คือแบรนด์นะเนี่ยพี่เห็นไหมลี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 อ่ะ ใคร พี่พวงรัตน์เอาได้เลย พี่พวงรัตน์แคปหน้าจอเลยนะคะ บอกเลยสุดคุ้มจ้า ใครจะสั่งลูกใหม่ทัก inbox ได้เลยคุณพี่ลงสดๆ ใหม่ ๆ นะคะ